ยังยืนยันด้วยคำเดิม แกงส้มใต้ง่ายจริงๆ มาค่ะ วันนี้แอดจะมาชวนทุกคนทำแกงส้มหมูสามชั้นมะเขือเปราะ หมูสามชั้นล้างทำความสะอาด ขูดขนออกให้หมด จากนั้นนำไปย่างในกระทะให้หมูสุกเกรียมนิดๆ พักไว้ให้เย็น เสร็จแล้วหั่นชิ้นขนาดตามชอบ นี่ค่ะ หมูสามชั้นย่างหอมน่ากินมากๆ เตรียมหมูเตรียมมะเขือเปราะเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็มาเริ่มแกงกันเลย แกงส้มของแอดวันนี้แอดใช้น้ำแกงส้มปักษ์ใต้ปรุงสำเร็จของนรี วิธีแกงก็ง่ายมาก เทน้ำแกงส้มใส่หม้อ สีน้ำแกงสีสวย มีกลิ่นหอม รสชาติเข้มข้น รอน้ำแกงเดือด จากนั้นใส่หมูสามชั้นย่างที่เราหั่นไว้ลงไป ตามด้วยมะเขือเปราะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน รอให้หมูสามชั้นและมะเขือเปราะสุกนิ่มตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แกงส้มหมูสามชั้นมะเขือเปราะ อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม น้ำแกงสีสวย น้ำแกงกลิ่นหอม กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวปลาเค็ม อร่อยมาก